โอ้ นี่ทุกคน โอ้ตายตายตายเดี๋ยว นี่ ฮะทุกคน มาซับปลายทุกคนนะคนเล่นยัง เอาตัวน้อยๆไปก่อนทุกคน นี่ มันก็ได้ตัวหนึ่งทุกคน ตัวน้อยๆนะทุกคนนะนี่ ห้าวห้าวโปรมือนี่แหละ โอเคทุกคน เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าได้สิได้หรือไม่ได้มั้งนี่ ชุดก่อนนี่ได้สองตัวเนาะ เห็นตัวน้อยซับตัวน้อยไปก่อน ซับแล้วซับแล้วทุกคน มีหัวตัวน้อยตัวใหญ่นี่เห็นหางมันกินนี่ ได้ซับลงเลย โอ้โหโอ้ใหญ่เติบทุกคน โอ้ นี่ทุกคน อืม นี่เรียบร้อยทุกคน น่าจะเติบๆนะมันเลย นี่ทุกคน โอ้ นี่เติบแล้วทำไง นี่ทุกคน ตัวที่สองนะทุกคนเลยแต่ตัวนี้เติบๆนี่ นี่เรียบร้อยทุกคน เสียดายทุกคนไอ้กบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกบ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  เดี๋ยวไปเทกบก่อนทุกคน กบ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 ทุกคนเลย กบกบทุกคนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ไปเองกบทุกคน ทันครับทุกคนเลย นั่นนะทุกคนนี่เลยนะโหดไปเลย สองตัวทุกคนกบสองตัว แต่มันหก ตอนนั้นเราค่อยเห็นกบกับป่าพร้อมกันเลย ค่อยเลยจะตัดสินใจเทเอาป่าก่อน โอ้ตัวน้ำแล้วทุกคนเลย โอ้ตัวน้ำแล้วตัวน้ำแล้ว สายกบพร้อม อย่าอย่างน้อยก็ได้ปลาคอเว้ย โอเคทุกคน ยังมาทันเขิงทางทำไมนี่ มาหอดปลาเผิงอีกแล้วทุกคน คือก็เห็นแล้วปลาคอนะตัวหนึ่งแต่มันน้อย เมื่อกี้นี่ก็ซับซ้ำแขนทุกคนเลย ซับบ่ทันฉันว่าก็เลยบ่ได้ถ่ายเลย ว่าสิซับได้ก็ยังถ่ายแต่ซับบ่ได้ฉันก็เลยบ่ได้ถ่ายเลย นั่นทุกคนปลาเขาเห็น นี่ปลาน้อย ก็จะไปหาเลือกมันตัวใหญ่กันนะทุกคนเนาะ เพราะว่าเห็นน้ำขุ่นแล้วทุกคนเลย อยู่ในในนี่แหละ โอ้เห็นแล้วทุกคนนั่นนะทุกคน โอ้ใหญ่ทุกคน นี่นี่นี่ทุกคน นี่ทุกคน เห็นบ่ทุกคนโหมันนะ นี่ซ้ำอีซ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสับก่อนทุกคน นี่โหมันโว้ ปังสับไปอยู่ฉันทุกคนเลย คุณมาเลยทุกคนนี่ สับไปอยู่แต่เมื่อกี้นี่นะมันโดดออกมานี่ หางดอกแดกดอกแดกนี่ พอจับมันปุ๊บไปอีกจะไปทางไหนเลยวันนี้ ไม่สับหลังมันเป็นยัง หลังดิ ง่ายเลยทุกคนง่ายก็ค่อยได้เมื่อกี้นี้ โอ้ยทุกคน ว้าอยู่นี่ทุกคนเลย ไปทางไหนดีบ้านี้ เห็นแล้วทุกคน โอ้น้ำคุณ ทุกคนขออนุญาตหาทุกคน ยังไม่ทันตาย เจ็บเลย นี่ทุกคนได้ตัวนึงแต่ตัวน้อยทุกคนเลย คือตัวตัวนั้นอาหารเห็นแล้วทุกคนเลย แต่ก็สงสัยมันอยู่แถวนี้ทุกคนมันคุ้น นี่ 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 โอ้ตายตายตายเดี๋ยวว่าก็ได้ทุกคนนะ ทุกคนเราจะเจ็บเลย นี่นี่เป็นเรื่องความเลย นี่นี่ทุกคนนี่ นี่ทุกคน เดี๋ยวซับรอบสองทุกคน คือทุกคนจับเนี่ยนะจับบ่ได้ทุกคนเลย เราจะเป็นต้องมือเอาเหมาขวางเอาทุกคนมันอ้อนเนาะเลยทุกคนเลย มาจากป่าผือเลย ง่ายเติบทุกคนในป่าเนาะ เอาเหมาขวางก่อนมองว่าสิได้หรือไม่ได้นี่ โอ้ตกใจหมดป่าอยู่ในแงง โอเคทุกคนเดี๋ยวขวางมาก่อน โอเคทุกคน ในที่สุดก็ได้แล้วทุกคนนี่ โอ้ย นี่ได้แล้วทุกคนได้แล้ว โอ้มันนี้หลายๆแต้มเติบเลยทุกคนนี่ นี่ทุกคน ว้าวโอ้ นี่ตัวนี้ก็ทุกคน ใส่ตัวนึง มีสี่ตัวทุกคนเลย โอเคทุกคน พ่อบ้านนี้พ่อ ไปหามาหน้าทุกคนเลย โอ้ยเขียวแล้ว นี่ ว้าว โอเคทุกคน นี่ บัดนี้ วันนี้เอาตัวโตเติมมันเลย นี่ สี่ตัวทุกคนเลยตัวน้อยเท่าตัวตำบิดนั่นแหละ นี่ทุกคน ว้าว โอเคทุกคน ได้กินตอนเช้าแล้ว นี่ปากปลาซุ่มเก้านะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวปล่อยก่อน ขังก่อนไม่เป็นปล่อยขังก่อน ปลาตัวนี้ ก็มันละนั้นถึกนี่มันทุกคนเลย มันเลยบาด ตัวคอยเอาควางแหควางแหเอาทุกคน โอเคเดี๋ยวนำมาใส่ก่อน นี่ ตัวนี้น่าจะบรอดตัวนี้ทุกคนเลย ตามที่ค่อยคิดนะ มันเฮากระดานหูคักขนาดนี้ เข้านะบ่เข้าแต่ว่ามันถึกนี่มันบุ่มเข้าไปนะ มันบัดนะ น่าจะบรอดตัวนี้ อืม โอเคทุกคน